เทคนิคยกกระชับผิว ลดเลือนริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ด้วยการใช้ MMFU คืออะไร ทำไมถึงดีกว่า hifu สวัสดีครับหมอรุจครับ ตอนนี้ทุกคนคงรู้จักกับเรื่องของ hifu กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ก็คือย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound นะครับ จะเป็นการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ที่มีความพลังงานเข้มข้นสูงลงไปบริเวณที่เราเนื้อเยื่อที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการก็คือชั้นผิวหนังชั้น SMAS นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมันหดตัวแล้วมีการ ยกกระชับผิวขึ้น คล้ายกับการที่เราคุณหมอผ่าตัด ยกชั้นนี้นะครับผม หรือตัวที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของตัว Ultraformer นะครับ ซึ่ง Ultraformer เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นเลย ตอนนี้ที่ ใช้เยอะที่สุดก็คือเรื่องของ Ultraformer ทรี MMFU เนี่ยนะครับจะแบ่งง่ายๆ คือลักษณะพลังงานของเขาเนี่ยจะพัฒนาขึ้นเป็น สอง ลักษณะพลังงานคือ Micro Focus คือเป็นจุดเล็กน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรแล้วก็จุดที่ใหญ่ขึ้นพลังงานมากกว่า แปด เท่า แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรต่างกันยังไง ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มีการพัฒนาเป็น MMFU นะครับก็คือย่อมาจาก Micro and Macro Focus Ultrasound เด่นเลยนะครับผมคือ Ultraformer ทรี เนี่ยจะมีหัวหรือว่า Cartilage หลายชนิดเลยนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า สอง สาม สี่จุดห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละอันของเขาเนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะครับ คือจะแบ่งเป็น สอง พลังงานรูปแบบ คือหัว Micro Focus Ultrasound นะครับ ก็คือจะปล่อยพลังงานที่ลงไปที่ความลึก หนึ่งจุดห้า สาม และก็ สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ พลังงานจาก Micro Focus Ultrasound เนี่ยจะเกิดเป็นจุดความร้อนที่จุดเล็กๆ ระดับที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของจุดพลังงานเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ด้วยระยะห่างที่เท่ากันเนี่ยนะครับ จะกระตุ้นให้เกิดการหดตัวของชั้นผิวนะครับ ซึ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือที่ชั้น SMAS ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อกระตุ้นให้เกิดการหดตัวเนี่ยก็จะมีการ ยกกระชับ ของชั้นผิวได้ อันนี้เนี่ยก็คือ Micro Focus เนี่ยเพื่อการยกกระชับนั่นเอง อีกลักษณะพลังงานชนิดหนึ่งก็คือ Macro Focus Ultrasound นะครับ ซึ่งจะปล่อยพลังงานที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็พลังงานที่สูงกว่าของ Micro Focus Ultrasound เนี่ยแปดเท่า แล้วมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยของ Macro Thermal Focus เนี่ยที่ หนึ่งมิลลิเมตร โดยหัวนี้เนี่ยจะปล่อยที่ระดับความลึก สองมิลลิเมตร หกมิลลิเมตร เก้ามิลลิเมตร แล้วก็ สิบสามมิลลิเมตรนะครับ จุดเด่นของเขาคือพลังงานที่สูงแล้วก็จุดที่ใหญ่เนี่ยก็คือจะช่วยสลายไขมันส่วนเกิน และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยเขาจะได้สองอย่างก็คือทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ ยกกระชับด้วย แล้วก็สลายไขมันด้วยนะครับสำหรับหัว Macro Focus Ultrasound หลังจากที่เราดูแลด้วยการใช้พลังงานของตัว MMFU นะครับ พลังงานคลื่นเสียง หรือว่า High Intensity Focused Ultrasound เนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดการหดตัวนะครับแล้วนั่นจะเป็นการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับพวก macrophage ทำให้เกิดการเก็บกินของ เส้นใยคอลลาเจนที่มีการเสื่อมสลายไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปกระตุ้นให้เกิด proliferative phase คือกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนใหม่มากขึ้นด้วย เซลล์ไฟโบรบลาสต์นะครับ ที่มีการเสื่อม ไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยคอลลาเจนก็จะมากขึ้นดังนั้นลักษณะผิวเนี่ยก็จะ กระชับดูดีขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นทำให้เกิดคอลลาเจน regeneration ขึ้นมาด้วยนอกจากคอลลาเจน contraction แล้วเนี่ย แล้วเรื่องของ MMFU Ultraformer ทรี เนี่ยช่วยดูแลอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยกลุ่มที่มีของความหย่อนคล้อยของใบหน้านะครับไม่ว่าแก้ม ร่องแก้มกรอบหน้าไม่ชัดต่างๆเนี่ยหมอก็ว่าใช้ได้ผลดีอันที่สองคือยกพวกคิ้วเปลือกตานะครับ คนที่มีปัญหารอบริ้วรอยรอบดวงตาเนี่ยเนื่องจากว่าพลังงานของ ตัว MMFU เนี่ยของเขาจะค่อนข้างเสถียรแล้วก็จะมีลักษณะของหัวหลายความลึกนะครับผมจะสามารถดูแลได้ด้วย ตั้งแต่บริเวณขอบตานะครับริ้วรอยใต้ตารอบดวงตาจนถึงยกคิ้วบริเวณหน้าผากก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บด้วยนะครับอีกเทคนิคนึงที่หมอชอบใช้คือเรื่องของการใช้รักษาหลุมสิวโดยเฉพาะในคนที่มีปัญหา หลุมสิวร่วมกับความหย่อนคล้อยนะครับหลุมสิวเนี่ยมันจะเกิดพังผืดขึ้นจริงก็จริงนะครับแต่บางคนที่มีผิวยุบตัวและมีความคล้อยของผิวเนี่ยก็คือมีการหายไปของคอลลาเจนนะครับกลายเป็นลักษณะของพังผืดซะมากกว่าดังนั้นเนี่ยหมอก็จะมาประยุกต์ใช้ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวร่วมกับความหย่อนคล้อยก็จะได้สองประเด็นเลยนะครับได้สองประโยชน์ร่วมกันแต่ว่าก็คือต้องวางแผนการรักษาขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละท่านด้วย ข้อดีคือแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับพวกกลุ่มของ hifu รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับตัว Ultraformer เนี่ยของเขาเทคโนโลยีเนี่ยก็คือพัฒนาแล้วความเจ็บเนี่ยจะน้อยมากจนถึงไม่เจ็บเลยนะครับบางท่านไม่ต้องแปะยาชาเลยแต่ถ้าหมอแนะนำหมอแนะนำว่าจะแปะหน่อยนะครับจะได้สบายนะครับผม สามารถดูแลรักษาร่วมกับการทำอย่างอื่นได้เช่นการฉีด botulinum toxin การฉีดสารเติมเต็มฟิลเลอร์ต่างๆนะครับ อยู่ได้นานแค่ไหนหมอแนะนำแบบนี้ถ้าเกิดออยู่เมืองไทยเนี่ยสามารถทำทุกหกเดือนเนี่ยหมอช่วยในการ maintain ผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วจะมีเทคนิคการใช้หัว สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรกับ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยจะช่วยความใสของผิวได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีการศึกษาเกี่ยวกับพวกเม็ดสีต่างๆนะครับฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยก็พบว่าหัว หนึ่งจุดห้า กับหัวสองเนี่ยก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพได้ด้วยนะครับนอกจากใบหน้าแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยที่ตัวก็สามารถช่วยดูแลได้นะครับโดยเขาจะมีหัว body นะครับผมแต่ว่าอาจจะมีหลายเนื่องที่ตัวจะมีหลายเทคโนโลยีและการใช้ตัว Ultraformer เนี่ยอาจจะใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ popular มากเหมือนกับการดูแลรักษาที่ใบหน้า การดูแลหลังรับการรักษาด้วย Ultraformer ทรี MMFU นะครับ ก็แทบจะปกติเลย ทากันดงกันแดดอะไรนะครับผมใช้ชีวิตได้เกือบปกติเลยนะครับ อาจจะมีอาการบวมบ้างเล็กน้อย อ่า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ จากปฏิกิริยาของร่างกายที่การซ่อมแซม อ่า แต่โดยส่วนมากเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยนะครับ จะเริ่มเห็นผลหลัง อ่า ทำทันทีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากคอลลาเจน อ่า contraction หดตัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและการหดตัวต่างๆ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ หนึ่ง เดือน สาม เดือนนะครับ หมอก็มาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคในการดูแลผิวอันนึงที่เป็นที่ popular มาก ก็คือเรื่องของตัว Ultraformer MMFU อะนะครับ ซึ่งจะช่วยยกกระชับผิว หลุมสิว การดูแลต่างๆอะนะครับ อาจจะต้องวางแผนปรึกษากับ อ่า คุณหมอว่าจะดูแลใช้เทคนิคไหนต่างๆนะครับ จะได้ผลการรักษาที่ดีที่สุด อันนี้ก็เป็น option หนึ่งนะครับ เรื่องของ Ultraformer ทรี อ่า MMFU หากใครมีข้อสงสัย อ่า ปรึกษา อ่า ได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยครับ